ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงว่า เราไม่สามารถห้ามความคิดคนอื่นได้หรอกนะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีทั้งคนเห็นต่างกับเรา แล้วก็ คิดแตกต่างกับเรา ถ้ากำลังใจเขาดี เขามีพรหมวิหารสี่ เขาก็จะมองเราในด้านที่ดี ถ้าหากกำลังใจเขาไปในด้านอิจฉาริษยาหรืออกุศลมากเนี้ย เขาก็จะมองด้าน เราเป็นทางที่ลบ ทุกคนคือเขาจะมองเราเป็นอย่างไรก็ได้ แต่มันไม่สำคัญเท่าที่กับว่า เรามองเราเป็นยังไง แล้วเรารู้ใจเราเป็นยังไง แล้วเป้าหมายเราทำมันคืออะไร ให้เรามันมีความ ชัดเจนในตัวของเราเอง แนวทางที่เราจะเดินไป แนวทางที่เราจะทำ ที่นำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังก็คือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรแต่ละอย่างแต่ละอย่างอย่างเงี้ย มันก็มีทั้งคนเห็นต่างแล้วก็เห็นถูกด้วย แล้วก็รู้เฉยๆ มันก็จะมีอย่างนี้ อยู่ตลอดมากมาย เมื่อสมัยครั้งที่พระพุทธองค์ได้เป็นพระโพธิสัตว์อย่างเงี้ย พระพุทธองค์ก็ เกิดมาก็เป็นลูกว่ากษัตริย์ ลูกมหากษัตริย์ ก็ พระพุทธองค์พอโตมาหน่อย พระพุทธองค์ก็จะระลึกชาติได้ว่า พระพุทธองค์เคยเป็นพระมหากษัตริย์มาก่อน เคยมีอำนาจวาสนา แล้วก็ได้สั่งทำร้ายคนอะไรต่างๆอย่างนี้ ด้วยกฎหมายด้วยการปกครองบ้านเมืองอะไรอย่างนี้ต่างๆ แล้วพระพุทธองค์ก็ได้ตกนรกไป นานแสนนานไปชดใช้อยู่ แล้วพระพุทธองค์ก็ได้เห็นว่าถ้าเราเป็นมหากษัตริย์อีกอย่างเนี้ย ไม่ว่าจะอย่างไรเราก็จะต้องมีการเบียดเบียนคนอื่นทำร้ายคนอื่นในฐานะใดฐานะหนึ่ง พระพุทธองค์ก็ได้อดทนอดกลั้นเพื่อที่จะไม่เป็นพระมหากษัตริย์ ก็คือคนก็หลายท่านแรกๆก็เห็นท่านเป็นคนดีผิวพรรณดีรูปร่างหน้าตาดี เมื่อพระพุทธองค์ต่อมาพระพุทธองค์ก็ไม่พูด แล้วก็ ไม่แสดงทีท่าว่าเป็นคนฉลาดหรืออะไรต่างๆ ก็ทำเป็นคนนิ่งๆเป็นพระเตมีบ้าใบ้อย่างนี้ คนก็มาทดสอบพระองค์หลายแบบหลายอย่าง ทั้งว่าดีบ้างไม่ดีบ้าง แล้วท้ายที่สุดทดสอบไปทดสอบมา ก็มาหาว่าพระพุทธองค์เป็นกาลกินีบ้าง เป็นตัวไม่ดีบ้าง เป็นตัวซวยบ้าง มันแล้วแต่กำลังใจของคนนั้นคือเขาจะมองเรายังไงแล้วเขาจะสื่อเราไปทางไหน แต่เขาไม่ได้รู้เป้าหมายที่เราทำเลยอะไรเลยว่าสิ่งที่เราทำเป้าหมายมันเป็นอย่างไร เขาก็จะไปสรุปเราว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ผู้คนที่เกิดมาบนโลกมนุษย์ใบนี้ มันก็จะเอาความคิดของตัวเองเนี่ยไปสรุปคนนั้นคนนี้ต่างๆนานาด้วย ประสบการณ์ด้วยมีอำนาจวาสนาด้วยมีชื่อเสียง แล้วด้วยกำลังใจที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากก็ จะไปสรุปต่างๆนานา แต่ว่าพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ไปแคร์สิ่งเหล่านั้นเพราะว่าพระพุทธองค์ก็คือมีเป้าหมายของพระพุทธองค์ก็คือ ถ้าเราไม่ต้องเป็นมหากษัตริย์เราจะทนทุกข์อยู่ก็เพียงแค่ชาตินี้เท่านั้นอะไรเท่านั้น แล้วเราก็ไม่ต้องไปตกนรกนานแสนนานอย่างนี้ พระพุทธองค์ก็ได้ทนมาอยู่ในช่วงหนึ่งสมัยหนึ่งเขาก็มาสรุปว่าพระพุทธองค์เป็นกาลกินีก็จะฝังพระพุทธองค์ทั้งเป็นก็ส่งให้คนที่จะไปฝังพระพุทธองค์อะไรอย่างนี้ไปในป่ากลางไกลแล้วก็ลึก พระพุทธองค์ก็ได้ลองขยับแขนขยับขาดูอะไรดูทุกอย่างมันก็ใช้งานได้ดีด้วยที่ว่าพระพุทธองค์สร้างสะสมบารมีมาเยอะ คนเขาจะมองเราอย่างไรมันไม่สำคัญเท่าที่เป้าหมายเราที่ว่าเราละความชั่ว งดทำความชั่วงดทำบาปทั้งปวง แล้วเราก็ทำความดีให้มันถึงพร้อม เมื่อเราจากโลกใบนี้ไปถ้าเรายังไม่ถึงที่สุดเราก็จะไปดินแดนที่สุดสุคติไม่ต้องไปทุกคติ สวรรค์นี่คือพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าจะหาสิ่งที่มันทุกข์เพียงน้อยนิดมันก็หาไม่ได้ ส่วนนรกนี่ก็ตรงข้ามกันเลยว่าจะหาสิ่งที่สุขเพียงน้อยนิดก็หาไม่ได้ มันมีแต่ทุกข์ทนอย่างเดียวเราก็หมุนเวียนอยู่อย่างนี้ ให้เรามาอดทนอดกลั้น ละความชั่วทั้งพวงแล้วก็ทำความดีให้ถึงพร้อม ให้มีเป้าหมายให้มีแนวทางชัดเจนที่เราจะเดินก็คือ รักษาศีล เพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยไม่ไป เขาเรียกว่าเบียดเบียนคนอื่นด้วยทางวาจาด้วยทางมโนกรรมวจีกรรมกายกรรม ให้มาเฝ้าดูสำรวมจิตใจของตัวเอง พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าบุคคลที่ไม่ถูกนินทานี้มันไม่มีในโลก ไม่ว่าเราจะทำดีสักเท่าไหร่หรือจะอะไรสักเท่าไหร่ ผู้นำบ้านเมืองแต่ละคนที่จากไปอะไรไปอย่างเงี้ยมันก็มีมาคู่กัน ทำความดีช่วงที่มีวาสนาอะไรเขาคนก็สรรเสริญนินทา ช่วงที่หมดวาสนาคนเขาก็ติฉินนินทา มันก็มีมาคู่กันอยู่อย่างนี้ตลอด ถ้าหากเราต้องไปตามกระแสอย่างนี้เราก็หมุนเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะอย่างนี้มา สังสารวัฏนี้หาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ กว่าเราจะได้เกิดมาเป็นคนนี้ก็ยากแสนยาก เราอาจจะคิดว่าการเกิดเป็นคนมันง่ายๆนะเพราะว่า พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า หมู่สัตว์ที่จะได้มากลับเกิดเป็นคนอย่างเงี้ย เปรียบเสมือน โลกใบนี้เปรียบเป็นเสมือนเป็นน้ำในมหาสมุทร แล้วก็100 ปีเขาเอาบ่วงลงไปเรานี่จะเป็นเต่าตาบอดได้เข้าในบ่วงนั้นนะก็ยากแสนยาก นั่นแหละการเกิดเป็นมนุษย์แต่ละภพแต่ละชาติยากขนาดนั้นนะ เราอาจจะคิดว่ามันง่ายที่มีประชากร 7,000 ล้าน 6-7,000 ล้าน ถ้าเทียบกับหมู่สัตว์แต่ละเผ่าพันธุ์อย่างนี้ก็เอาเป็นปลาเผ่าพันธุ์เดียวอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดถึงหลายๆเผ่าพันธุ์หลายๆไอ้นี้ หมู่สัตว์มันก็มากกว่าเราไม่รู้จะมากกว่าไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วหมู่สัตว์ที่บนโลกใบนี้ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยที่เป็นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้อีกมากมาย เกิดเป็นคนยากถ้าเราไม่มีศีลไม่ได้กลับมาเกิดเป็นคน แล้ววันนี้เราได้เกิดเป็นคนแล้วแล้วเราก็ได้พบพระพุทธศาสนาแล้ว พระพุทธศาสนานี้ก็เกิดยากแสนยากกว่าพระพุทธองค์จะได้สร้างสะสมบารมี30 ทัศเต็มแต่ละหนึ่งพระองค์หนึ่งพระองค์เนี่ย ยาวนานเหลือเกินกว่าพระพุทธเจ้าจะสร้างสะสมบารมีเต็มแต่ละหนึ่งพระองค์หนึ่งพระองค์อย่างนี้ วันนี้เราก็ได้เป็นผู้โชคดีได้เกิดมาแล้วแล้วเราก็ได้เจอพระพุทธศาสนาแล้ว ให้เรามาน้อมมาฟังแล้วมาเพียรมาปฏิบัติอย่างเงี้ย วันนี้พระพุทธองค์ได้ประทานคำสอนไว้ให้ในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย มันยังสามารถดับทุกข์ได้ยังสามารถออกจากวัฏฏะสงสารได้ถ้าเราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง คำตัดของพระพุทธองค์ก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น วันนี้มีคำสอนที่สมบูรณ์แบบที่สุดตั้งแต่ที่พระองค์ได้สร้างสะสมบารมีได้ท่องเที่ยวมาในวัฏฏะนี้ คำสอนนี้มันออกจากวัฏฏะได้พระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้มรรคได้ผลอย่างเงี้ยก็มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสายจะเป็นโยมก็ดีที่ได้น้อมเข้ามาปฏิบัติใส่ตนอย่างนี้ ให้เรามามีศีล มีศีลในการที่เรามีสัมมาทิฏฐินำหน้ามันมีความเห็นชอบ มีการงานชอบมีการกระทำชอบมันไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นมากน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่ายทำตามสติกำลังของเราให้เต็มที่ด้วยความสามารถอยู่ในกรอบในศีล มันมีศีลแล้วเราเจริญสติไปอยู่ในระหว่างวันเงี้ยมันจะไม่อยากได้ของคนอื่นถ้าปกติเราไม่มีศีลเนี่ยมันจะอยากได้ของคนอื่นมันจะอยากเบียดเบียนคนอื่น ถ้าเรามีศีลมันเป็นข้อหักห้ามใจให้มีแนวทางที่ชัดเจน เรามีศีลแล้วเราเจริญสติอยู่ในระหว่างวันจะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนั่งอยู่จะนอนอยู่อย่างเงี้ย จากสติที่มันหลับไหลศีลที่มันไม่สมบูรณ์ศีลมันก็จะสมบูรณ์สติมันก็จะตั้งมั่นกลับมาอยู่กับฐานกายมากขึ้น มันมีศีลมีสติมีสมาธิอย่างเงี้ยมันจะเป็นสัมมาสมาธิทุกอิริยาบถอย่างเงี้ยเราสามารถเป็นผู้ทรงฌานได้เพราะเราถูกฝึกเจริญทั้งดูนั่งดูรู้ลมหายใจอานาปานสติกับทุกอิริยาบถที่เราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว เราจะกลายเป็นผู้ทรงฌานอยู่ในระหว่างวัน เมื่อเรามีศีลมีสติมีสมาธิแล้วอย่างเงี้ย เรามาพิจารณาชีวิตตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ย จะเป็นต้นไม้ภูเขาหมู่สัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างบ้านเรือนต่างๆมันเป็นเพียงแต่ของชั่วคราวที่เรามาอาศัยอยู่ไม่นานมันก็จากไป จะเป็นผู้คนญาติเราพ่อเราแม่เราทุกสิ่งทุกอย่างผู้คนที่เรารู้จักจะดีก็ตามจะร้ายก็ตาม จะเป็นคู่เวรกันก็ตาม ไม่นานเราเจอกันแค่ช่วงสั้นๆมันก็จะจากกันไป ให้เรามามีอยู่ในแนวทางชัดเจนมันจะรู้เห็นตามความเป็นจริงว่าการที่เราไปผูกเวรใครสักคนมันไม่ดีเลยมันทำให้จิตใจนี่มืดบอดเศร้าหมอง แล้วมันเกิดความพยาบาท เวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวรเราก็ให้อภัยเขาไม่นานมันก็จะจากผ่านไป เราก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแค่ของชั่วคราวมันไม่เที่ยงที่เรามาอาศัยอยู่เท่านั้นเอง ไม่นานบรรพบุรุษเราก็จากไปญาติเราก็จากไปแม่เราก็จากไป ต่อไปก็ถึงคิวเราแล้วก็ลูกเราหลานเราเหลนเรามันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้มันรู้เห็นตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันบังคับบัญชาไม่ได้มันไม่เที่ยงมันเป็นอนัตตา มันมีศีลมีสมาธิมีปัญญาสมบูรณ์อย่างเงี้ย เรามาเห็นว่ารูปก็ไม่เที่ยงเวทนาก็ไม่เที่ยงสัญญาก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยง เราทำเหตุถูกมันเพาะบ่มมาจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นหลายๆปีมันจะค่อยๆวางค่อยๆเบาค่อยๆวางหัวโขนค่อยๆวางเรื่องราวต่างๆออกไป วางแบบปุถุชนวางแบบพระโสดาบันวางแบบพระสกทา วางแบบพระอนาคาวางแบบพระอรหันต์ เมื่อเราทำเหตุถูกผลมันย่อมถูกมันจะเบามันจะสบายและญาณอย่างรู้มันก็จะเกิดขึ้นว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ